โอเคนะครับ สวัสดีครับผมในการ Hard Gaming ครับ วันนี้ก็จะมาบอกนะครับเป็น เกี่ยวกับอีเวนต์นะครับ วันนี้ก็ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วนะครับ วันที่10 12แล้วนะ ถ้าเกิดวันคริสต์มาสก็25ป่ะ นั่นแหละประมาณนะผม ไม่ค่อยสนใจนะครับวันคริสต์มาสอะไรมันก็ไม่ได้มีอะไรดีนะโอเค อ่ะ ก็ Merry Xmas โอเคนะครับ เราก็จะได้เป็น ไอเนี่ย Merry Xmas ก็เป็นโปรกิจเขาเรียกว่าอะไรโปรโมชั่นไม่ใช่ดิเป็นอีเวนต์ของ Point Blank นะ เป็นทางของทาง Point Blank ที่เขาจัดไว้ให้เรา ต้อนรับวันคริสต์มาสนะ ระยะเวลาก็ เริ่ม 14 นะ อีกวันนี้วันอะไร วันนี้วันจันทร์ เฮ้ย วันนี้วันนี้ดิ เออ วันนี้วันจันทร์ถูกแล้วก็อีก2วันอะวันพุธ นะครับ ก็ อีก2วันก็จะเริ่ม สิ้นสุดก็21นะ มีกี่วันอะแป๊บนึงนะ7วันพอดี รายละเอียดกิจกรรมก็ตามนี้นะ กู stop ดัวเลย ไม่ต้องหรอกมั้งก็ เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้แล้วกันก็ไปทำมาเลย เก็บไว้ข้างใต้ตูดคลิปอะ โอเคนะ ก็ ให้เข้ามาอ่านกันได้นะ ก็ไม่ยากนะแค่สะสมประมาณนั้น ไปแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ เนี่ย4,000ละ ถ้าเกิด5,000แจกจริงนะ100%โค้ดไงที่สัญญาไว้ โอเค แจกแน่นอนนะครับ ผมแจกแน่ ถ้าเกิดใครได้ไปต้องแสดงตัวด้วยนะ ไปละบาย